เช้าวันแรกที่ Istanbul Turkey ตอนนี้อยู่ใน taxi กับลุงเดอ ช่วงเวลาตอนนี้เป็นช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยง อุณหภูมิน่าจะประมาณ 30 องศาสำหรับแผนท่องเที่ยวในมื้อนี้เราอยากจะไปกันที่สุเหร่าสีน้ำเงิน มหาวิหารโซเฟีย น่าจะอยู่ใกล้ๆกับสุเหร่าสีน้ำเงิน และอีกจุดหนึ่งที่อยากไปคือกาลันตาทาวเวอร์แต่ว่ามันห่างออกไปจากสุเหร่าสีน้ำเงิน แล้วก็มหาวิหารโซเฟีย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถไปได้หรือเปล่า เพราะว่าช่วงบ่ายเรามีนัดกับหมอฟัน ตอนนี้ก็ให้พี่น้องอันชมวิวสองข้างทางไปก่อนเด้อจ้า มันจะเป็นวิวริมทะเล ช่วงแรกๆถนนโล่ง พี่ taxi ขับรถได้แบบว่าคล่องตัวมาก แต่พอหลังๆ พอเข้าไปในเมืองรถเริ่มจะติด ปกติถ้ารถไม่ติดพี่ taxi ขับประมาณ 12 นาที แต่วันนี้ปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมง ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงด้านหน้าของสุเหร่าสีน้ำเงิน แต่ว่าคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปสำรวจด้านหน้าก่อน เพราะเราไม่แน่ใจว่าจะสามารถอันเข้าไปข้างในได้เลยหรือเปล่า พอเดินมาอันข้างหน้าของสุเหร่าสีน้ำเงิน แล้วมันก็จะมีร้านขายของ ทีนี้แดดมันร้อนเราก็เลยเดินเข้าไปซื้อหมวก คุณพ่อค้าก็ใจดีหลายหลายนอกจากอันได้หมวกมาแล้ว เพิ่นก็เสนอขายตั๋วล่องเรือจำนวน2ใบ แล้วลุงเดอก็ได้เจอกับเซลแมนที่แท้ทรู แทนที่จะได้ไปชมสุเหร่าสีน้ำเงิน แต่ว่าเขาพาเราไปร้านอาหารเป็น rooftop นี่กำลังเดินตามเข้าไป และร้านที่ว่านั้นก็คือร้านนี้เด้อจ้า ก็คือชื่อว่า Seven Hills แต่พอขึ้นไปแล้วต้องขอบคุณเซลแมนเพราะว่าวิวสวยมาก นอกจากจะได้ตั๋วเรือมา2ใบแล้ว เราก็ได้จองโต๊ะดินเนอร์ตอนเวลา2ทุ่ม เหตุผลที่เราบ่ได้เข้าไปที่สุเหร่าสีน้ำเงินก็เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วคุณเซลแมนก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะมาเวลาตอนช่วง8โมงครึ่งดีกว่าช่วงเช้าที่เปิดใหม่ๆ เพราะว่าคนจะไม่เยอะ มหาวิหารโซเฟียก็เช่นกัน ถ้าเกิดว่าช่วงเช้าๆคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่คือจะมาสุเหร่าสีน้ำเงินและพระมหาวิหารโซเฟียในวันพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ส่วนวันนี้ใกล้ถึงเวลาที่หมอฟันนัดแล้วเราก็เลยเดินตลาดข้างๆสุเหร่าสีน้ำเงิน เดินไปเดินมาก็รู้สึกกระหายน้ำเนาะ อันก็เลยเจอร้านน้ำเนี่ยจ้ะเป็นน้ำปั่นนะคะป้าหนาก็สั่งน้ำแตงโมไปแล้วก็ลุงเดอก็สั่งน้ำส้ม แล้วเราก็เดินชมอันร้านต่างๆกันต่อจ้ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับ แล้วก็จะมีร้านขายเครื่องเทศ ซึ่งเป็นที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากอย่างก็จะเป็นพวกหมอนแล้วก็พวกพรม
และอีก
แล้วก็ชุดสีสันสดใสต่างๆ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นจานอันสีสันลวดลายสวยงามแล้วก็อีกร้านนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับตกแต่งภายในบ้านแล้วก็เครื่องประดับ
and
ใกล้ถึงเวลานัดของหมอฟันแล้ว เราก็เลยเดินไปเพื่อที่จะไปขึ้น taxi กัน การขึ้น taxi ก็ต้องระวัง ถ้าเกิดเราไปโบก ก็คือเขาจะอัพราคา แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แอป มันจะเป็นราคาที่ตกลงกันหรือว่ากดมิเตอร์ ถ้าเกิดว่าไผอีมาเที่ยวก็แนะนำให้ซื้ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วย เพราะว่ามันจะสะดวกดีในการเรียก taxi แต่ว่าป้านากับลุงเดอบ่ได้ซื้อมา ก็คือใช้อินเทอร์เน็ตในร้านกาแฟที่เราไปนั่ง ก็เป็นอุปสรรคก็คือถ้าเกิดว่าเฮาออกมาจากร้านกาแฟแล้ว มันก็จะบ่มีอินเทอร์เน็ต มื้อนี้เฮาก็เลยใช้เวลานานมากในการจะได้ taxi มาหนึ่งคัน แต่ในที่สุดเราก็ได้ taxi ในราคา 200 ไลรา เพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่ hotel ค่า taxi 200 ไลราก็จะประมาณ 7 ยูโร ถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับที่ไอร์แลนด์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าบาท